รายการนี้เหมาะสำหรับคณะกรรมการตรวจประเมินธรรมาภิบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเฉพาะ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเกินร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด เช่นเดียวกับที่ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ที่นี่มีผู้สูงอายุกว่า สองพันสามร้อย คน เนื่องจากสังคมของตำบลวังน้ำเย็นได้เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นได้จัดทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพกาย ใจ สร้างผู้สูงวัยสุขภาพดี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพัฒนาเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ย้อนหลังไปสัก สี่ห้า ปีเนี่ยเป็นแค่ชมรมผู้สูงอายุ แต่พอในปี ห้าหก เนี่ยนะครับเราก็เริ่มตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เพราะฉะนั้นท้องถิ่นเนี่ยบริหารจัดการเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการรองรับนะครับในเรื่องของผู้สูงอายุที่จะเพิ่มมากขึ้น แล้วสำหรับผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นเนี่ยณวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับว่าสาเหตุที่มีนักเรียนเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเนี่ยนะครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรามองหลักการของผู้สูงอายุว่าเขาเป็นคนสร้างเมืองสร้างชุมชนสร้างหมู่บ้านมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเออผมผมจะเปรียบผู้สูงอายุเปรียบเสมือนปูชนียบุคคล
การดำเนินชีวิตเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพดังคำขวัญที่ว่า แก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ เรายังสามารถขับเคลื่อนเป็นตำบลสุขภาวะ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ตอกย้ำชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานสำคัญของประเทศไทย เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนไปสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยการเริ่มต้นส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เป็นการจัดการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ต้องการให้ผู้สูงอายุมีความเข้าใจในเรื่องที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า สุขภาพดี มีภูมิปัญญา พร้อมจิตอาสา พัฒนาสังคมการดำเนินงานของโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น สถานที่เรียนใช้อาคารเก่าศูนย์สามวัยของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ปรับภูมิทัศน์เป็นห้องเรียน และสถานที่ราชการ อาทิ วัด โรงเรียน ตามความเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน ประชาคมเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือจากพื้นที่ คัดเลือกและแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนผู้สูงอายุ จัดทำแผนการดำเนินงาน จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุและขับเคลื่อนการดำเนินงาน ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน โครงสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุประกอบด้วย บุคคลที่มีความน่าเชื่อถือในการทำงาน และสร้างพันธมิตรในการทำงานชั้นเยี่ยม ที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนผู้สูงอายุ ถือเป็นแกนนำที่เป็นผู้ริเริ่มงาน ได้รับการยอมรับและศรัทธาจากกลุ่มผู้สูงอายุด้วยกัน เป็นผู้ที่มีบทบาทในการประสานงานและรังสรรค์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน คณะทำงานโรงเรียนผู้สูงอายุ บูรณาการร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลวังน้ำเย็น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองสวัสดิการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เป็นเงื่อนไขหลักและเป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อนงานโรงเรียนผู้สูงอายุ ทีมวิทยากรจิตอาสา เป็นทีมให้ความรู้จากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ในลักษณะเครือข่ายทางสังคม เช่น โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข คณะครู ข้าราชการเกษียณ และผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญา เป็นต้น การบริหารจัดการโดยใช้หลัก ห้า ก ได้แก่ หนึ่ง กลุ่ม ต้องสร้างการรวมกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มแกนนำ คณะทำงาน และกลุ่มนักเรียน สอง กรรมการ เป็นตัวแทนทำหน้าที่ในการบริหารจัดการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าคหบดี ข้าราชการเกษียณหลากหลายอาชีพ อาทิเช่น ข้าราชการครู ทหาร ตำรวจ สาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขจังหวัด บุคคลเหล่านี้มาด้วยแรงศรัทธาและจิตอาสาทั้งสิ้น ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ ปัจจุบันมีจำนวน ยี่สิบสาม คน
ถ้าทุกคนมีจิตอาสา ทุกคนมีน้ำใจให้กันและกันเนี่ย โลกใบนี้มันน่าอยู่จริงๆ มีการเสียสละ มีการเอื้ออาทรกัน มีการแบ่งปันกัน แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยมาเติมเต็มซึ่งกันและกันเนี่ย เราก็ได้เขาก็ได้ครับ แล้วอย่างคือมันเป็นการแชร์ความคิดนะตรงนี้แหละคือผมอยากให้ทุกคนมีตรงนี้
สาม กติกา มีข้อตกลงร่วมกัน เห็นพ้องต้องกัน มีทิศทางในการทำงานที่ชัดเจน สี่ กิจกรรม เน้นกิจกรรมในการแก้ปัญหาง่ายๆ เคลื่อนไปสู่กิจกรรมที่ตอบสนองปัญหา และความต้องการที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ห้า กองทุน งบประมาณจากการสนับสนุนของภาครัฐ กองทุน สปสช กองทุน สสส เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมผู้สูงอายุวังน้ำเย็น โดยใช้นักเรียนผู้สูงอายุเป็นศูนย์กลางรับเรื่องร้องทุกข์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน ข้อเสนอแนะ รวมทั้งแก้ไขปัญหา โรงเรียนผู้สูงอายุไม่มีรูปแบบและกิจกรรมตายตัว ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ ความต้องการของผู้สูงอายุ แบ่งออกเป็นสองชั้น หลักสูตรสองปีครึ่ง ภาคทฤษฎีเรียนแปดเดือน เรียนชั้นปีละสามสิบสองสัปดาห์ ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา หลังจบภาคทฤษฎี นักเรียนต้องจัดทำภูมิปัญญาศึกษาทุกคน คนละหนึ่งเรื่อง เพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาให้แก่คนรุ่นหลัง โดยทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพา ชลบุรี เพื่อเป็นที่ปรึกษา รวมทั้งช่วยอบรมคณะครูพี่เลี้ยงในการทำภูมิปัญญาศึกษาแก่นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ได้กำหนดเกณฑ์การประเมินไว้ดังนี้ มาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ความพึงพอใจของนักเรียนผู้สูงอายุไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ภูมิปัญญาศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ สำหรับการเรียนการสอนนั้น ก่อนเข้าห้องเรียน ทุกคนต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ เหมือนโรงเรียนทั่วไป ช่วงเช้าจะเป็นรายวิชาที่ให้ความรู้ที่ผู้สูงอายุควรมีความรู้และอยากรู้ อาทิ วิชาการดูแลสุขภาพเบื้องต้น สุขภาพอนามัยเกี่ยวกับอาหาร การออกกำลังกายเหมาะกับวัย นอกจากนี้ยังมีวิชาธรรมะที่เกี่ยวกับการยึดเหนี่ยวจิตใจ ศีล สมาธิ วิชาจิตอาสา วิชาสุขภาพจิต วิชาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังการกินอยู่แบบพอเพียง ตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนภาคบ่าย วิชาเลือกเสรี เป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัย โดยให้ผู้สูงอายุรวมกลุ่มจัดกิจกรรมนันทนาการ เช่น เปตอง วารีบำบัด งานฝีมือ แพทย์แผนไทย เป็นต้น
ทำกิจกรรมร่วมกันเรียนร่วมกัน แล้วก็ เล่นกีฬาร่วมกันนะครับมีความสุขมากนะครับนักเรียนก็ สดชื่นแจ่มใสขึ้นมากนะครับมีสุขภาพดีขึ้น กิจกรรมชอบมากที่สุดก็มีการมีกีฬานะครับกีฬาแล้วก็ ร้องเพลงสนุกสนานร่วมกันนะครับ
สนุกสนานดีใจได้มาร่วมกันอยู่บ้านมันก็ไม่นั่นมันซึมเศร้าอะค่ะคนแก่คนสูงอายุมาอย่างนี้ก็ใจดีร่วมกันค่ะ
กิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน จัดแข่งขันจักรยานทางไกล จัดงานการกุศลคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้เข้าโรงเรียน โครงการจักรยาน กองทุนเลี้ยงอาหารกลางวันจากประชาชนทั่วไป จัดแข่งขันกีฬาสีในโรงเรียน การประกวดเทพีรีไซเคิลในวันสิ่งแวดล้อม กิจกรรมต่างๆช่วงปิดภาคเรียน กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุสัญจร ประชาสัมพันธ์โรงเรียน ประกวดสูงวัยหัวใจดนตรีวันสงกรานต์ ศึกษาดูงานนอกสถานที่ ออกเยี่ยมบ้านมิตรภาพบำบัดเพื่อนช่วยเพื่อน
พบกันครั้งแรกเองสำนวนต่างๆ คนเนี้ยรักที่สุดเลย แล้วก็ทุกคน เพื่อนๆ แล้วก็คุณครู คุณครูนี่ก็เป็นที่หนึ่งเลย
ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผลการสำรวจประเมินระดับความพอใจของประชาชนทั่วไปที่มีต่อการจัดกิจกรรมของโรงเรียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสอง อยู่ในระดับมาก ผลการสำรวจประเมินระดับความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมของโรงเรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกห้า อยู่ในระดับมาก ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพกาย ผู้สูงอายุในพื้นที่เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจำนวน สองพันสามร้อย คน ได้รับการคัดกรองสุขภาพ ตรวจโรคเบาหวาน ความดันโลหิตจากนักเรียนผู้สูงอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสาม และครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยร่วมกับทีมงาน อสม ด้านสุขภาพจิต ก่อนเข้าโรงเรียนได้ประเมินด้านสุขภาพจิต จากการสำรวจพบว่าผู้สูงอายุกลุ่มตัวอย่างอยู่ในภาวะร้อยละ แปดสิบแปด และบ่งบอกว่ามีภาวะซึมเศร้า ควรติดตามหรือส่งพบแพทย์ประเมินอาการทางคลินิกร้อยละ สิบสอง หลังเข้าโรงเรียนประเมินด้านสุขภาพจิต ผู้ที่มีปัญหาบ่งบอกว่ามีภาวะซึมเศร้า ควรติดตามหรือส่งพบแพทย์ประเมินอาการทางคลินิกลดลงเหลือร้อยละ สาม การมาศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน แปด แห่ง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบเจ็ด แห่ง ความภาคภูมิใจ ออกรายการโทรทัศน์ของคุณคำรณ หว่างวังศรี รายการเกษตรโลกเกษตรเรา เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เราจะมุ่งสู่การเรียนรู้ จุดเริ่มต้นการสานพลังอันยิ่งใหญ่ สร้างผู้สูงอายุในชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง ทั้งกายและใจ